สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพจน์รถสวยนะครับ วันนี้เต็นท์ธวัชชัยออโต้คาร์มีรถสวยๆเข้ามาแนะนำอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นรถ Toyota Hilux Vigo นะครับ 2.5G ปี 2006 นะครับ ตัว G นะครับ ตัว G ปี 2006 รถสีบอลสวยๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ รถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากฝั่งหน้าซ้ายนะครับ ฝั่งหน้าซ้ายนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับ อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ สภาพดอกยางก็ยังหนาๆอยู่นะครับ ดอกยางหนาๆอยู่นะครับ สภาพใช้งานได้ สภาพใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ เป็นยาง ใหม่นะครับ เป็นยางใหม่นี่ยางสวยๆเลยนะครับ โอเค มาดูกันที่ตัวถังนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับที่แก้มแล้วก็ กระจกนะครับ มองข้างโครเมียมนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ สภาพภายในมาดูกันเลย เปิดออกมาภายในนะครับ จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็ด้านในนะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ แอร์ใช้งานได้ตามปกติ วิทยุนะครับจะเป็นวิทยุเดิมนะครับของ Toyota ช่องเก็บของทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ภายในทำความสะอาดให้เรียบร้อย เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ซักเบาะซักพรมให้นะครับรถสภาพยังใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ cab นะครับ single cab ก็อันนี้จะเป็นแบบเปิด cab ไม่ได้นะครับแต่ภายในก็กว้างขวางนะครับทำความสะอาด อะไรให้เรียบร้อย มาดูส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ ฝั่งล้อ ด้านหลังซ้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สภาพยังสวยๆนะครับ คัสซียังสวยๆอยู่นะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ ของเรารถบ้านแท้นะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังไฟหลังซ้ายนะครับ ก็ตามอายุนะครับ มีรอยบ้างนะครับ ให้ดูเลยนะครับ จุดไหนดีเราบอกดีนะครับ จุดไหนมี ข้อสังเกตก็จะชี้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ส่วนโลโก้ก็จะเป็น Hilux นะครับ G นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ฝาท้ายเปิด ได้ปกตินะครับ นิ่มๆ เงียบๆนะครับ liner สภาพยังสวยงามนะครับ ยังใช้งานได้ดี คันนี้เคยมีบรรทุก มานะครับแต่ว่าสภาพ liner ก็ยังสวยๆอยู่นะครับเป็น liner เดิมโรงงานนะครับ liner โตโยต้าแท้ โอเค ปิด เปิดเงียบๆนิ่มๆนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับเป็นบอยไม้วอแหวน7784จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนด้านขวา ไฟท้ายนะครับก็สภาพนะครับก็จะมี รอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับ ส่วนฝั่งหลังขวานะครับหลังขวาอันนี้เป็น ยางไม้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับก็ ไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยชนหนักไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะครับ ส่วนล้อนะครับล้อก็จะเป็นแม็กนะครับเหมือนเดิม สภาพยางนะครับยังสวยงามนะครับตัว คัสซีนะครับก็ยังสวยๆอยู่นะครับ คัสซียังสวยๆเลขตัวถังก็คมๆนะครับ เลขตัวถังยังคมๆอยู่ อย่างอื่นก็ยังสวยงามนะครับเครื่องยนต์ปกตินะครับ มาดูฝั่งหน้าขวานะครับ ประตูเปิดนิ่มๆนะครับพวงมาลัย เดิมนะครับมาดูเลขไมล์กันบ้าง เลขไมล์อยู่ที่ 287,000 กิโลนะครับถือว่า รถใช้งานนะครับก็เป็นรถใช้งานแต่ว่าเข้าตรวจเช็คตลอดนะครับเข้าตรวจเช็คตลอดเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู ส่วนด้านหน้าขวานะครับก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับ มาดูส่วนของฝากระโปรงนะครับใต้ฝากระโปรงห้องเครื่องก็ สภาพยังใช้งานได้ดีนะครับสวยงามนะครับ102แรงนะครับ102แรงแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติครับน้ำมัน power ปกติ น้ำหม้อน้ำตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับไม่มีดัน น้ำที่กระจกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็น้ำมันเบรกตรวจเช็คให้เรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับเครื่องนิ่มๆ ครับ เสียงเครื่องนิ่มๆไม่มีไอนะครับ รถใช้งานทั่วไป ดูนะครับ ดูเลขเพจนะครับ เลขเพจ น็อตนะครับ ดูน็อตกันบ้างน็อตฝากระโปรงมีขยับนะครับ มี ทำสีนะครับอันนี้ก็เป็นปกตินะครับของ รถใช้งานนะครับแต่ว่ารถไม่มีชนหนักนะครับคัสซี ตัวถัง ยังเหมือนเดิมนะครับยังมี รอยอาร์คสติกเกอร์ยังอยู่นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ อันนี้ก็ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 229,000 บาทครับ 229,000 บาท ราคานี้นะครับ เป็นราคาจัดเงินสดนะครับ หากลูกค้าสนใจนะครับ ที่จะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้นะครับ เรามีค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ให้สามารถตรวจเช็คเครดิตได้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2006 นะครับ ก็จะ จัดได้ไม่เต็มยอดนะครับ อาจจะต้องมีเงินดาวน์ด้วยนะครับ ส่วน ผ่อนนะครับ จะผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ปีนะครับ 48 เดือน รถปี 2006 นะครับ ผ่อนได้อยู่ที่ 48 เดือนนะครับ แต่หากกำเงินสดมา 229,000 บาท ก็รับรถไปได้เลยครับ 229,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ หากลูกค้าสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 064 950 3555 ครับ 064 950 3555 หรือจะแอดไลน์มาได้ ก็จากเบอร์นั้นได้เลยนะครับ 064 950 3555 นะครับหากลูกค้าสนใจยังไง ทักแชททัก inbox เข้ามาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทางเราจะตอบกลับโดยเร็วที่สุดนะครับ หากสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับ มาทดลองขับได้นะครับ เต็นท์ธวัชชัยออโต้คาร์นะครับ ตั้งอยู่ที่สี่แยกร้อยเอ็ดพลทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีรถสวยๆคันไหนคันใหม่นะครับ จะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งก็ ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กด Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ